กลับบ้าน ขอบคุณเด้อจ้าพี่พี่น้องจ๋าที่มายางส้มปลาอ่อยน้ำกันเนาะ โอ้โหลูกน้องลูกน้องก็มาเต็มหลายจริงๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า โอ้โหลูกน้องลูกน้องก็มาเต็ม โอ้ยอันนี้ อยากแชะนิดหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ยอันนี้ อยากแชะนิดหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ปุ้ยหน่อใหม่ค่ะพี่น้องจ๋าจะพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อใหม่ค่ะหน่อใหม่หน่อใหม่หน่อใหม่ นาน้องเล็กจ้าพี่น้องจ๋า ลูกน้องมาจ้าเอมาสวัสดีก่อนค่ะมาสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆก่อนค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ลงไฮลงทงกับลงน้ำ ค่ะสวัสดีค่ะ นู่น พี่น้องจ๋า ลงไฮลงทงกับลงน้ำ ตามแม่มาจะกลับบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วมันแฉะมันแฉะ ใหม่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่อยู่ไกลดอกจ้าพี่น้องขาป้าอ้อยก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋า ลงไฮลงทงก็ลงน้ำ ช่วงนี้นะน้ำไม่ก็เกิดดีเกิดดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ไป เดินเดิน <laughs> ไปไหนก็ไปด้วยจ้าจริงๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า สูงเบิดละค่ะพี่น้องค่ะ สูงเบิดละค่ะ พอบ่คายกินเนาะค่ะเนาะ ตามแม่มาจะกลับบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วมันแฉะมันแฉะ ปุ้ยหน่อใหม่ค่ะพี่น้องจ้าจะพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อใหม่ค่ะหน่อใหม่หน่อใหม่หน่อใหม่ นาน้องเล็กจ้าพี่น้องจ้า ลูกน้องมาจ้าเอมาสวัสดีก่อนค่ะมาสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆก่อนค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า กลับบ้าน ขอบคุณเด้อจ้าพี่พี่น้องจ๋าที่มายางส้มปลาอ่อยน้ำกันเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ นู่น โอ้โหลูกน้องลูกน้องกับมาเต็ม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกท่านทุกท่านค่ะพี่น้องชาวเลี้ยวชาวครีเอเตอร์นำกันทั้งผู้ติดตามทั้งผู้สนับสนุนค่ะสวัสดีจ้าสวัสดี ปุ้ยหน่อใหม่ค่ะพี่น้องจ้าจะพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อใหม่ค่ะหน่อใหม่หน่อใหม่หน่อใหม่ นาหน่อ ป้าอ้อยก็บ่อยู่ไกลดอกจ้าพี่น้องค่ะป้าอ้อยก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ สูงเบิดละค่ะพี่น้องค่ะ สูงเบิดละค่ะ พอบ่คายกินเนาะค่ะเนาะ ตามแม่มาจะกลับบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วมันแฉะมันแฉะ พี่น้องจ๋า ลงไห้ลงทงก็ลงน้ำ นู่นค่ะ ขึ้นสูงเลี้ยวบดจ้า ไปกลับบ้านกันได้แล้วไปกลับบ้าน ไป เดิน เดิน <laughs> ไปไหนก็ไปด้วยจ้าค่ะกับหน่อใหม่กับบ่มีอีหยังมากมายเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายก่อนจ้า นู่นค่ะ ขึ้นสูงเลี้ยวบดจ้า ไปกลับบ้านกันได้แล้วไปกลับบ้าน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตามมาค่ะตามมาค่ะ อู้ยตรงนี้ยิ่งเยอะจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะกับหน่อใหม่กับบ่มีอีหยังมากมายเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายก่อนจ้า อันนี้ก็โฮมโฮมโฮมเนาะค่ะโฮมกับเลยบ่ขายบ่ขายปานใดเนาะค่ะ ค่ะกับหน่อใหม่กับบ่มีอีหยังมากมายเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายก่อนจ้า ช่วงนี้นะน้ำใหม่ก็เกิดดีเกิดดีเนาะค่ะพี่น้องจ้า หลายจริงๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ป้าอ้อยก็บ่อยู่ไกลดอกจ้าพี่น้องค่ะป้าอ้อยก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ อันนี้ก็โฮมโฮมโฮมเนาะค่ะโฮมกับเลยบ่ขายบ่ขายปานใดเนาะค่ะ โอ้โหลูกน้องลูกน้องกับมาเต็มค่ะกับหน่อใหม่กับบ่มีอีหยังมากมายเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายก่อนจ้า นู่นค่ะ ขึ้นสูงเลี้ยวบ่ดจ้า ไปกลับบ้านกันได้แล้วไปกลับบ้าน ไป เดิน เดิน <laughs> ไปไหนก็ไปด้วยจ้า สูงเบิดละค่ะพี่น้องค่ะ สูงเบิดละค่ะ พอบ่คายกินเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่อยู่ไกลดอกจ้าพี่น้องค่ะป้าอ้อยก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ นู่นค่ะพี่น้องสูงเบิดละค่ะ เต็มอยู่ค่ะ อันนี้ก็โฮมโฮมโฮมเนาะค่ะโฮมกับเลยบ่คายบ่คายปานใดเนาะค่ะ บ้านใดบ่มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางใดบ่มีมาเอาเด้อจ้ะเต็มอยู่ค่ะ ปุ้ยหน่อใหม่ค่ะพี่น้องจ้าจะพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อใหม่ค่ะหน่อใหม่หน่อใหม่หน่อใหม่ น่าน้อยจริงๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ นู่น พี่น้องจ๋า ลงไห้ลงทงกับลงน้ำ ใหม่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่อยู่ไกลดอกจ้าพี่น้องค่ะป้าอ้อยก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋า ลงไห้ลงทงกับลงน้ำ กระปะ ขอบคุณเด้อจ้าพี่พี่น้องจ๋าที่มายางส้มปลาอ่อยน้ำกันเนาะ นู่นค่ะพี่น้องสูงเบิดแล้วค่ะ เต็มอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกท่านทุกท่านค่ะพี่น้องชาวเลี้ยวชาวครีเอเตอร์นำกันทั้งผู้ติดตามทั้งผู้สนับสนุนค่ะสวัสดีจ้าสวัสดี มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตามมาค่ะตามมาค่ะ อู้ยตรงนี้ยิ่งเยอะจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกท่านทุกท่านค่ะพี่น้องชาวเลี้ยวชาวครีเอเตอร์นำกันทั้งผู้ติดตามทั้งผู้สนับสนุนค่ะสวัสดีจ้าสวัสดี โอ้ยอันนี้ อยากแชะนิดหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาเร็วมาเร็วมาเร็วตามมาตามมา ตามแม่มา ยามมื้อเช้าค่ะ มื้อนี้ก็มาย่างเลาะย่างเลาะป่าอ้อยค่ะ มาส้มป่าอ้อยนำกันจ้าพี่น้องจ้า ใหม่เนาะค่ะเนาะ เล็กจ้าพี่น้องจ้า ลูกน้องมาจ้าเอมาสวัสดีก่อนค่ะมาสวัสดีพี่